โยโย่สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลิปแรกเป็นสามคู่ในฟุตบอลโอลิมปิกเกมส์ทีมชายนัดแรกของแต่ละกลุ่มนะครับไปเริ่มที่เวลาสองทุ่มในกลุ่ม B ครับอาร์เจนตินาเจอกับโมร็อกโกครับอาร์เจนตินาเนี่ยคุมทีมมาโดยฮาเวียร์มาเชราโน่นะครับอดีตตำนานนักเตะของทีมชาตินั่นเองครับตัวหลักๆก็แม่มีเรียกตัวอย่างนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับมาในโควต้าอายุเกินครับที่เหลือก็เอเซเกลเฟอร์นันเดสจากโบคาจูเนียร์แนวรุกมีทั้งฮูเลียนอาวาเลสจากแมนซิตี้แล้วก็ลูคัสเบลทรานนะครับกองหน้าจากฟิโอเรนติน่าเจอกับโมร็อกโกผู้เล่นที่เรียกมาโควต้าอายุเกินก็มีอาชับฮากิมีจากเปแอสเชนะครับแล้วก็รวมไปถึงคนอื่นๆด้วยครับตัวหลักๆก็ฮุสซามีฮัสซานจากโบโลญญาอัตเดอาซูลานซูรี่จากเบติสนะครับแล้วก็กองหน้าครับโซฟิยานราฮิมีนี่ก็เป็นโควต้าอายุเกินวัย ยี่สิบแปด ปีจาก อัลไอนะครับแน่นอนก่อนเกมอาร์เจนตินาเป็นต่ออาร์เจนตินาเนี่ยเป็นอดีตแชมป์สองสมัยนะครับ สองพันสี่ กับ สองพันแปด มาเชราโน่ก็เคยอยู่ในทีมชุดที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาแล้วนะครับดูแล้วเนี่ยยังชอบที่อาร์เจนตินาครับพี่เจนมองว่าโมร็อกโกสู้ไม่ได้ครับอาร์เจนจะเบียดได้แน่อย่างน้อยหนึ่งประตูในคืนนี้นะครับคู่ต่อมาไปที่เวลาสองทุ่มเดียวกันครับในกลุ่ม C ทีมชาติสเปนเจอกับอุซเบกิสถานครับสเปนทีมชุดใหญ่เนี่ยเพิ่งคว้าแชมป์ยูโรนะครับส่วนชุดนี้ก็มีตัวหลักอย่างเอริกกาเซียนะครับปากหลังจากจีโรนามีอเล็กซ์เวเอนาจากบียาเรอัลไอมาโอรอสจากโอซาซูน่านะครับแนวรุกก็มีทั้งอาเบลลุยจากบราก้าแล้วก็เซโกโกเมสกองหน้าดาวรุ่งจากแมนซิตี้นะครับในขณะที่อุซเบกิสถานเรียกตัวโควต้ายุเกินครับก็มีฮูนัดดินอาลีกูลอฟปากันหลังนะครับแล้วก็รวมไปถึงกองหน้าครับเอลดอร์ชมูโรดอฟกองหน้าตัวเก่งจากโรม่าไหนจะมีตัวเทคนิคดีแนวรุกอย่างอัพโบสเบกเฟลูยาเลฟตัวนี้นักเตะไทยรู้จักกันดีครับแน่นอนก่อนเกมสเปนเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายสเปนตอนนี้ระบบการเล่นเหมือนกันทุกชุดครับดูแล้วอุซเบต้านไม่อยู่แน่ครับสเปนนี่เป็นอดีตแชมป์หนึ่งสมัยเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ปีนี้ก็หวังลุ้นแชมป์เลยเหมือนกันนะครับวัดใจสเปนครับพี่เจมองว่าประตูแรกมาไวไหลแน่สเปนจะชนะขาดถึงสองประตูครับปิดท้ายเวลาเที่ยงคืนในกลุ่ม B นะครับยูเครนเจอกับอิรักยูเครนชุดนี้มีการหลักจากดินาโมเคียฟกับชักตาโดเนตนะครับแน่นอนนำโดยมิโคล่ามิคายเลนโกกับวาเลนตินลูซินสกี้นะครับกองหน้าก็เป็นดานิโลซีการครับกองหน้ากัปตันทีมจากชักตาโดเนตเจอกับอิรักตัวแทนจากเอเชียนะครับมีอาลียัตซิมยูเซฟอัมยานจากไอทักบาวชวายครับแล้วก็โควต้าอายุเกินนะครับก็เป็นอาเมนฮุสซีนครับแล้วก็กองหน้าตัวเก่งฮุสซีนฮัมนาลายิงไปแล้ว สิบสอง ประตูในชุดนี้นะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองยูเครนเป็นต่อแม้ว่าอิรักจะดูยกระดับขึ้นมาครับแต่ว่าเกรดบอลยังดูเป็นรองยูเครนพอสมควรนะครับที่จะดูแล้วยูเครนไม่น่าพลาดจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามคู่หน้ากล้องในคลิปแรกครับชอบที่อาร์เจนตินาสเปนและยูเครนครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย